สวัสดีครับ พบกับช่อง Rokven Rokkam โรคคร่ำคร่าเรื้อรัง รักษายาก รักษาไม่หาย มีโรคแทรก มีโรคตาม ผมก็จะมาพูดถึงไข้ทับระดูนะครับ เป็นอาการที่รักษายาก รักษาไม่ค่อยหาย ก็สาเหตุมาจากระดูหรือประจำเดือนนะครับ มาจากคนละที่ ยาตัวเดียวกันนะครับ รักษาไม่หาย ตามพระคัมภีร์มหาโชตรัตน์นะครับ ว่าด้วยการกำเนิดของระดูหรือประจำเดือนนะครับ ได้แบ่งแหล่งที่มาทั้งหมด 5 แหล่ง 2. โลหิตระดู หรือประจำเดือนที่เกิดจากขั้วดี หรือปิตตะนะครับ ก่อนประจำเดือนจะมา สังเกตอาการเบื้องต้นดังนี้ครับ ก่อนประจำเดือนจะมา 4 ถึง 5 วัน จะมีอาการไม่มีแรง ซึม เหงา อยากอยู่คนเดียว นอนก็จะสะดุ้ง ตื่นง่าย ฝันร้าย อยากทำงานที่ไม่ต้องยุ่งกับใคร พอประจำเดือนมาก็จะหาย นี่คืออาการเบื้องต้นของโลหิตระดูที่มาจากขั้วดี โลหิตระดูหรือประจำเดือน ถ้าจะรักษาให้หายขาดจะต้องใช้ยาถึง 3 ตัวนะครับ อันที่ 1 ยาประจุนะครับ ก็จะใช้ก่อนประจำเดือนจะมา 2. ยาขับ ก็คือใช้ขณะที่ประจำเดือนมา ยาขับนี่มีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ ยาผายโลหิต และยาลุโลหิต พวกนี้ก็จะช่วยแก้โลหิตเน่า โลหิตเสียนะครับ ยาตัวที่ 3 ก็คือยาบำรุง ก็จะใช้หลังประจำเดือนมานะครับ จะใช้ 3 ตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ไข้ทับฤดูหายขาดนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณมากครับ